โอ้โหแค่เปิดหนังสือเปิดอะไรนะนโยบายมานี่ก็สับกันยับแล้วนะฮะในสภา
อืม โอ้โฮ นะฮะ
โอ้โหอาจารย์มองว่ามันมันเกินไปไหมเพราะว่าอ่ะถ้าเกิดว่าแฟนคลับเพื่อไทยผมผมเป็นคนชอบส่องคอมเมนต์อาจารย์อ่าชอบเผื่อคอมเมนต์ว่าง่ายๆเออ
ผม ครับ คือจริงๆ ครับก่อนที่จะพูดถึงไอ้หลักการเชิงนโยบายนะเมื่อกี้ฟังคุณสุประชาติคุณจิรายุพูดถึงหวยใต้ดินหวย
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
บนดินนะครับ จริงๆเรื่องพวกนี้ผมคิดว่ามันมันมันน่าจะเป็นนโยบายนะคือผมคิดว่าตอนนี้คือฟังนโยบายรัฐบาลแถลงมานะครับมันก็เป็นภาพเป็นที่เป็นนามธรรมนะ
ครับ
อืม
แล้วก็เมื่อถ้าวิพากษ์จงคือมันมันไม่ตรงกับที่หาเสียงเอาไว้ฮะ
อืม อ๋
อื
แต่วันนี้
อ
ม
เป็นการแถลงสัญญาประชาคมกับประชาชนอย่างเป็นทางการนะครับผ่านรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหกสอง
ครับ
คือโดยหลักการแล้วมันต้องเอานะสิ่งที่สัญญากับประชาชนในหาตอนหาเสียงนะครับ
ครับ
มาทำเป็นรัฐนโยบายก็คือนโยบายที่เป็นการรวมกันของพรรคแกนนำสำคัญสำคัญทั้งหมดแต่ปรากฏว่ามันมันไม่ตรงปกจริงๆอะครับผมพยายามที่จะ
อืม อ๋อ
นั่งฟังนั่งดูเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าพอไม่ตรงปกเสร็จปั๊บเนี่ยเรื่องบางเรื่องที่มันเป็นปัญหาจริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันมันน่าจะมีนโยบายนะคือบางครั้งเป็นนโยบายจริงๆนะคือเอาง่ายๆอ่ะนโยบายมันเป็นนามธรรมมากนะตอนนี้แต่สิ่งที่เป็นปัญหาตอนนี้ แค่รัฐบาลคุณเศรษฐาทำลอตเตอรี่ให้ได้แปดสิบบาทจริงๆก็ถือว่าเก่งแล้วนะ
อื
ครับผม
แล้วคือตอนนี้ที่มันตลกคือ
มใช่
วันที่หนึ่งวันที่สิบหกและตอนนี้ลุกลามบานปลายไปหวยเพื่อนบ้านหมดแล้ว
อา
อืม
ประเทศที่คนพึ่งพาหวยนี่คือประเทศที่สิ้นหวังนะฮะ
อื
เออ
ม
แทนที่รัฐบาลจะให้ความสำคัญนะครับว่าทำอย่างไรให้คนเล่นหวยเนี่ยเป็นเพียงแค่นะครับรู้สึกผ่อนคลายเป็นรู้สึกที่ไม่คาดหวังแต่ตอนนี้เราเอาเป็นอาชีพหลักกันแล้วฮะ
ครับ
นั่นคือความล้มเหลวของรัฐบาลนะครับที่ผ่านมาด้วยนะแต่ผมคิดว่าถ้าทำแค่นี้รัฐบาลก็จะผมคิดว่ามันก็ยังไงมีประโยชน์มากกว่าการแถลงนโยบายที่มันเป็นนามธรรมแบบนี้นะ
อืม
อืม
หรือปัญหายาบ้าเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้นะสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำไว้ก่อนนะผลงานรูปธรรมคือทำให้ยาบ้าเนี่ยราคาถูกที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาตินะนี่รัฐบาลถ้าทำเรื่องยาบ้าได้ในเชิงนโยบายก็จะดีหรือแม้กระทั่งเรื่องวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยแก้ไม่ได้เห็นไหมฮะ
อืม อืม
อืม
ปัญหาเบสิกพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนรากหญ้า รัฐบาลกลับละเลยไปหมดเลยไม่อยู่ในเรื่องของการแถลงนโยบายเลยอาจจะมีเรื่องสงครามยาเสพติดแต่ก็ยังเป็นนามธรรมอยู่นะ
อืม อืม
ซึ่งถ้าเราดูในหลักการก่อนนะ คือมาตราหนึ่งหกสองของรัฐธรรมนูญเขาบอกว่าวันนี้นะครับคณะรัฐมนตรีต้องก่อนที่เข้าบริหารราชการแผ่นดินต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ครับ
คือต่อสสและสวนะครับซึ่งต้องสอดคล้องกับหน้าที่ของรัฐแนวนโยบายแห่งรัฐยุทธศาสตร์ชาติและที่สำคัญนะครับคุณสุประชาติคุณจิรายุครับ
ครับครับครับ
ต้องแถลงรายได้ด้วย
อ
อื
ื
ม
ม
ที่มาของรายได้ครับเห็นไหมครับพอเป็นแบบนี้ปั๊บเรารู้สึกว่าเนี่ยปัญหาก็คือ
ครับ
รัฐบาลอาจจะไม่ได้ทำตามรัฐธรรมนูญทั้งหมดที่มาของรายได้ก็อาจจะไม่ได้พูด
อืม
อ่า
แต่มันอยู่ในรัฐธรรมนูญนะว่าต้องชี้แจงรายได้แต่อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่รัฐบาลเขาไม่กลัวหรอกฮะเพราะเขารู้ว่ามันมีบรรทัดฐานของการไม่ต้องทำ
อืม
และการไม่ต้องทำมันไม่มีผลทางกฎหมายใดๆทั้งสิ้นถึงมีผลแต่หน่วยงานที่จะมาจัดการนั้นไม่มีน้ำยาที่จะจัดการฮะ
อืม อืม
คือบรรทัดฐานของการไม่ต้องทำนะเนี่ยเราโทษรัฐบาลคุณเศรษฐาไม่ได้ถ้าเขาจะไม่ทำนะฮะ
อืม
นะคือมันมีก่อนหน้านี้คือรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะพรรคพลังประชารัฐจำได้ไหมหาเสียงเอาไว้แล้วก็ไม่ทำตามสัญญาเลย
อ่า อ่าอ่า
ไม่ชี้แจงนโยบายเลยไม่ชี้แจงจำนวนเม็ดเงินเลยว่ามาจากที่ไหนแต่ไม่มีผลทางการเมืองเลยพรรคยังสามารถยังอยู่นะยังหาเสียงยังเป็นรัฐบาลได้เข้าร่วมรัฐบาลได้โดยไม่มีผลทางกฎหมายนั่นคือบรรทัดฐานที่ทำให้รัฐบาลทำให้มันผ่านผ่านไปก็ได้นะคือทำตามให้มันเกิดขึ้นตามมาตราหนึ่งหกสองในการที่จะก้าวเข้าไปทำงานอย่างเป็นทางการแต่ทำพอเป็นพิธีเหมือนเลือกพิธาพอเป็นพิธีอะครับหลักการ
ครับ อืม
อืม
เดียวกันนะครับ
อืมครับเรื่องนี้พออาจารย์บอกมาเนาะว่าเอ๊ะเรื่องของการพูดถึงที่มาของรายได้ต่างๆเนี่ยมันก็มีทางคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ใช่ไหมฮะที่ขึ้นออกมาพูดเนาะแล้วก็บอกว่าดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยไม่ขอวิจารณ์นะแต่ย้ำว่ารัฐบาลต้องทำเพราะเป็นสัญญาที่หาเสียงไว้
อ่า ครับ
มีสองคำถามด้วยใช่ไหมที่คุณจุรินทร์บอกว่าทำยังไงเอาเงินมาจากไหนโครงการนี้ตั้ง ห้าแสนหกหมื่น
อืม
ล้านมันเลยสะท้อนเรื่องนี้ให้เห็นเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ว่าเออมันมันเดี๋ยวต้องมีการชี้แจงถูกไหมฮะ
ครับ คือโดยโดยโดยกฎหมายรัฐธรรมนูญก็เขียนเอาไว้ว่าจะต้องชี้แจงที่มาของรายได้ที่จะนำมาใช้จ่ายในในในการดำเนินนโยบายรัฐธรรมนูญเขียนชัดเลยนะฮะแต่ที่ผมบอกเมื่อกี้คือเขาไม่ต้องให้ความสำคัญก็ได้เนื่องจากมันมีบรรทัดฐานของการไม่ต้องทำมาก่อนแล้ว
อืม ครับ
อืม
คือถ้าจะมาเล่นงานรัฐบาลคุณเศรษฐาก็ไม่เป็นธรรมนะทำไมรัฐบาลของนะฮะคุณประยุทธ์ก็ไม่ต้องไม่ต้องแถลงแต่ก็ผ่าน
อ่า
บริหารประเทศมาได้ทั้งสี่ปี
ครับ
นะฮะมันคือมันมีบรรทัดฐานที่ที่ไม่ดีอยู่แล้วอะ
อืม อืมอืม
นะครับแล้วบวกกับใช่ครับใช่ครับมันก็เลยทำให้เรื่องนี้มันก็ผมผมสำหรับผมดูเหมือนเป็นพิธีกรรมอะนะเป็นพิธีกรรมเป็นพิธีกรรมที่มันผ่านให้มันเป็นผ่านผ่านไปแค่นั้นเอง
ซึ่งตัวเองก็เคยร่วมรัฐบาลอยู่ อืมอืม อืม ครับผม
นะครับซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่นะมันเป็นเรื่องการสร้างบรรทัดฐานทางการเมืองมันเป็นสร้างนะครับสัญญาประชาคมที่เป็นทางการในการที่จะรวบรวมนะฮะนโยบายทั้งหมดที่หาเสียงเอาไว้นะที่บอกว่า ผมที่ดูแล้วมันก็ไม่ตรงปกจริงๆนะผมไม่เห็นนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่า
อืม
นะกลายเป็น ซี อี โอ ซึ่งมันคนละเรื่องกันนะฮะคือมันเหมือนกับการทำนโยบายแบบนี้มันทำให้คนคิดถึงคุณทักษิณนะฮะถ้าพูด
อืม
ครับ
ตรงๆนะ
อืมอืม
มันเป็นเหมือนกับไปพยายามดัดแปลงนโยบายของพรรคไทยรักไทยเพื่อสร้างภาพจำใหม่เพื่อสร้างพลังอัตลักษณ์บางอย่างกลิ่นอายบางอย่างของนโยบาย
อืม
นะครับพรรคเพื่อไทยให้รื้อฟื้นความทรงจำไปหาคุณทักษิณนะครับ
ครับคือถ้าถ้าเราไล่มาเนี่ยตั้งแต่การแถลงนโยบายที่อาจารย์ก็บอกแล้วว่าดูเป็นนามธรรมใช่ไหมฮะแล้วก็ทางคุณสิริกัญญาตันสกุลก็ก็สับเยอะเหมือนกันส่วนทางประชาธิปัตย์ก็บอกว่านโยบายนินจานะฮะอยู่ๆก็หายไปนะฮะ
อืม อืม
อืม
ทีนี้ พอพูดพูดมาเนี่ยเอ๊ะมันดูเหมือนเราไม่เห็นเราจะพูดคุยเรื่องจุดแข็งจุดอ่อนแต่ดูเหมือนแทบจะไม่เห็นจุดแข็งนะอาจารย์พอมองเห็นจุดแข็งของรัฐบาลชุดนี้บ้างไหมฮะ
อืม
คือจุดแข็งรัฐบาลชุดนี้ในเชิงนโยบายนะครับ
อืม
ผมก็ยังไม่เห็นนะนอกจากเห็นนโยบายที่จะเป็นนโยบายเร่งด่วนก็คือนโยบายประชานิยมเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าจะเป็นจุดแข็งสุดถามว่าทำไมเป็นจุดแข็งสุดเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาต้องทำ
อืม
อืม
ถามว่าทำไมเขาต้องทำทั้งที่ไม่ต้องไม่ต้องทำก็ได้ที่ต้องทำเพราะว่าปัญหาคือต้นทุนของรัฐบาลนะที่คุณเศรษฐาบอกว่ามันเทหมดหน้าตักแล้วอะ
ครับ ครับ
อืม
ในคือจัดตั้งรัฐบาลเขามันจัดตั้งบนเงื่อนไขความไม่ชอบธรรมทางการเมืองถูกไหมฮะ
อ่า
อืม
ด้วยการร่วมมือกับอำนาจเก่าเครือข่ายอำนาจเก่าชนชั้นนำหลายๆฝ่ายเนี่ยพอหมดต้นทุนปั๊บมันมีทางในการกอบกู้ภาพลักษณ์ชื่อเสียงต้นทุนก็คือต้องเร่งทำนโยบายเร่งด่วนนะ เพื่อที่จะให้ประชาชนได้รับผลทางการบริหารและเข้าใจเหตุผลว่านี่คือเหตุผลที่เพื่อไทยนะครับต้องย้ายข้างข้ามขั้วมาจัดตั้งรัฐบาลนะ คือ
อืม
อืม
ผมมั่นใจนะว่านโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย
อืม
ผมมั่นใจประชาชนได้แน่แต่ได้เมื่อไหร่ไม่รู้นะ
อืม
แก้ปัญหาหนี้สินลดค่าไฟค่าก๊าซหุงต้มค่าน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับหรือเรื่องของนะครับ ค่าครองชีพเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลต้องทำนี่คือจุดแข็งของเขาคือเขาต้องทำนะแต่จะมีผลนะครับกับสังคมยังไงไม่รู้แต่มันเป็นความจำเป็นที่เขาต้องทำเพื่อเพื่อกอบกู้ภาพลักษณ์ทางการเมืองของเขาอะครับ
อืมครับถ้าเราลองย้อนดูเนาะว่าสาระสำคัญที่วันนี้มีการแถลงไปที่เป็นนโยบายเร่งด่วนเนาะอย่างที่อาจารย์บอกเนาะอ่ะถ้าเราพูด
อืม
ครับ
เมื่อกี้ก็มีทั้งนโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตใช่ไหม
ครับครับ
รวมถึงการแก้ปัญหาหนี้สินโดยเฉพาะพักหนี้เกษตรกรใช่ไหมฮะหนึ่งอันแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับประชาชนใช่ไหมฮะ
อ่าครับ
อืม
ครับอ่าใช่ครับ
รวมถึง ผลักดันการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวนี่อันนี้ก็ดูเหมือนว่ากำลังเดินหน้าแล้วก็อีกหนึ่งอันก็คือเรื่องของแก้ปัญหาความเห็นต่างในเรื่องของรัฐธรรมนูญอันนี้คือห้าประเด็นหลักที่วันนี้ทางคุณเศรษฐาก็แถลงกันไปใช่ไหมฮะอาจารย์ถ้าอาจารย์มองจริงๆว่าอย่างที่ทางคุณเป้งถามว่าแล้วเนี่ยในห้าข้อเนี่ยจุด
อืมครับ ครับ
อืม
แข็งจริงๆมันมันก็ยังไม่เห็นชัดถูกไหม
ใช่เออ
ใช่คือจุดแข็งมันถ้าเป็นรูปธรรมมันไม่ชัดแต่มันเป็นจุดแข็งที่รัฐบาลต้องทำเพื่อหวังคะแนนนิยมนะครับอย่างรวดเร็วนะครับอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะกอบกู้ภาพลักษณ์ นะครับเพราะว่าเรื่องอื่นมันคือมันเป็นอย่างที่บอกคือส่วนหนึ่งนะของพรรคเพื่อไทยก็มีคือนโยบายเขาทำเป็นสามระยะใช่ไหมนโยบายเร่งด่วน
อืม
นโยบายขนาดกลางและนโยบายขนาดยาวเนี่ยเรื่องเร่งด่วนเป็นจุดแข็งเพื่อสร้างภาพลักษณ์ขนาดกลางเนี่ยนี่ผมเป็นการเป็นการฟื้น
ปานกลางครับ
คือจะว่าไงฟื้นลักษณะการทำงานของคุณทักษิณนะชัดเจนมากอย่างเช่นยกระดับสามสิบบาทรักษาทุกโรคอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อืม
คือมันทำให้คนนึกถึงคุณทักษิณ
อืม
นะครับหรือกระจายอำนาจด้วยผู้ว่า ซี อี โอ อันนี้ผิดหลักการนะคือผู้ว่า ซี อี โอ เนี่ยเป็นเป็นผู้ว่าที่อยู่ในการส่วนภูมิภาค
ครับ
ครับ
นะหลักการการกระจายอำนาจเป็นหลักการของการปกครองท้องถิ่นมันคนละเรื่องกันนะฮะ
อื
แม้ซึ่งอันนี้มันไม่ตรงกับสิ่งที่หาเสียงเอาไว้ฮะคือพรรคเพื่อไทยพูดหาเสียงเอาไว้ว่าจะเลือกตั้งผู้ว่า
ม
ในจังหวัดที่มีความพร้อมนะเลือกตั้งผู้ว่านะฮะซึ่งเลือกตั้งผู้ว่ามันคนละ concept กับผู้ว่า ซี อี โอ
ครับ
ผู้ว่า ซี อี โอ คือการเพิ่มอำนาจให้ผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งมีอำนาจรวมศูนย์มากขึ้นภายใต้การบริหารงานในจังหวัดมันคนละที่มากับผู้ว่าที่มาจากประชาชนนะฮะเห็นไหม
อืมอืม
อันนี้คือมันก็เอ๊ะ
อืม
ขนาดขนาดกลางแล้วมันยังผมพยายามที่จะช่วยเพื่อไทยหาจุดแข็งนะฮะ
ครับ อืม
แต่มัน
อืม
มัน
ครับ
มันดูคนละเรื่องนะฮะก็เหมือนกับ
ครับ
ครับ
ผิดขาผิดตัวแต่
โอ้
ถ้าประชาชนที่ไม่เข้าใจหลักการคิดว่าเป็นเรื่องเดียวกันอันนี้ผิดนะฮะอันนี้ไม่ถูกต้อง
อืมครับ ครับครับ
หรือนะครับการพยายามที่จะปรับนะฮะโอท็อปมาเป็นนะครับซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
ครับ
นะฮะอันนี้มันเป็นการทำให้คิดถึงคุณทักษิณใช่หรือไม่
อื
นะหรือ
อ๋อ
ม
นะการประนีประนอมกับกองทัพใช่ไหมเพราะว่าตัวเองก็เคยสัญญากับประชาชนว่าจะปฏิรูปแต่พอมาตั้งรัฐบาลแบบนี้ปั๊บมันปฏิเสธไม่ได้ว่าพรรคเพื่อไทยตั้งขึ้นจากการอุปถัมภ์ของคุณคุณประยุทธ์
อ่า อ่า
ซึ่งกองทัพและสวหนุนหลังอยู่เขาก็
ครับผม
อืม
เลยมาเปลี่ยนภาษาเป็นพัฒนากองทัพร่วมกัน
อืม
อันนี้แหละครับมันที่ทำให้ข้อวิพากษ์วิจารณ์นะครับกับนโยบายว่ามันเป็นมันไม่ไม่ตรงปก ไม่ตรงกับคำสัญญาที่หาเสียงไม่ตรงกับนะครับสิ่งที่สัญญากับประชาชนมาทำเป็นนโยบายภาพรวมแล้วมันก็เหมือนกับจะประนีประนอมกับอำนาจเหมือนกับที่จะสร้างภาพจำให้คุณทักษิณเหมือนที่จะกอบกู้ชื่อเสียงให้กับพรรคแต่จุดแข็งจริงๆที่จะสร้าง
ครับ
สร้างเรื่องแนวทางการพัฒนาประเทศมันมันมันยัง มันอาจจะเป็นลักษณะที่ยังไงผมคิดว่ามันยังเป็นเป็นภาพกว้างอะนะมันยังไม่เห็นทิศเห็นทางที่ชัดเจนนะครับ
โอ้ ครับครับถ้าถ้ามองจริงๆเนี่ยจริงๆอย่างที่คุณเศรษฐาแถลงเนาะท่านนายกแถลงเมื่อตอนเช้าเนี่ยก็แน่นอนว่าเขาก็หยิบยกเอาเรื่องการที่จะเดินหน้าเรื่องของระบบเศรษฐกิจกันไปแต่ว่าถ้าอาจารย์มองว่าจริงๆในการเดินหน้าระบบเศรษฐกิจอ่านอกจากตัว
อืม
Digital Wallet อะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่เห็นเป็นรูปธรรมเพิ่มเติมอีกไหมฮะถ้าแบบอย่างที่เขาพูดแถลงกันเมื่อเช้าเนี่ยฮะจนถึงณเวลาเนี่ยฮะ
คือถ้าดูจากการแถลงนะฮะในในภาพรวมเศรษฐกิจนะคือตอนนี้ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจเราถดถอยนะมันมีไอ้เครื่องยนต์ตัวเดียวอะครับที่มันพอไปได้คือการท่องเที่ยวครับ
อืม
ซึ่งการท่องเที่ยวก็อยู่เป็นหนึ่งอยู่นโยบายเร่งด่วนในการที่ยกเลิกวีซ่า
อ๋อ
อืม
ให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนอะไรเงี้ยครับ
อ่าครับ
นี่พอพอเห็นเป็นรูปธรรมอยู่แต่อย่างอื่นถ้าดูนะมันก็ไม่ชัดนะนะยังไม่ชัดนะครับ
เออ ครับ เอส เอ็ม อี ก็ดูยังไม่ค่อยนี้เนาะหมายถึงว่าเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็ยังแบบไม่เห็นภาพว่าเขาจะเดินหน้ายังไงถูกไหม
อ่าใช่ครับเอ๊ะ ใช่ครับ เอส เอ็ม อี ผมไม่เห็นไม่ยังคือจะมีอาจจะมีอยู่นะที่เห็นผ่านตามีอยู่แต่รู้สึกว่าการพูดถึงยังน้อยมากนะครับไปพูดถึงเรื่องการสร้างซอฟต์พาวเวอร์นะครับหนึ่ง
อืม
อืม
ครอบครัวหนึ่งทักษะซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
เออ
นะครับมันเป็นไม่ใช่เอสเอ็มอีมันเป็น
ยังไม่เข้าใจเนอะ
Family อะฮะมันเป็น
อ่า
อืม
มันเป็น product ของ Family มันเป็นอย่างเงี้ยสินค้าของของของครอบครัวซึ่งมันมันเล็กกว่าระดับ เอส เอ็ม อี อะครับ
ครับอืมใช่ไหมมันก็เป็นเป็นเรื่องที่เนี่ยเราก็ต้องดูกันว่าเดี๋ยวเพราะตอนนี้เนี่ยเราแน่นอนว่าทั้งเอ่อแต่ละพรรคเนี่ยก็ออกมาซัดกันเต็มที่เลยนะฮะ
อืม
ใช่ครับแล้วอันหนึ่งนะที่ผมสังเกตก็คือถ้าเราดูดีๆนะนโยบายเนี่ยคือธรรมดาถ้าเราดูจากเปรียบเทียบกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะฮะ นโยบายของรัฐบาลเนี่ยมันมีความพยายามที่จะเอานโยบายหลักของทุกพรรคมามารวมกันนะเป็นนโยบายรัฐบาลเพราะเป็นรัฐบาลผสมแต่ถ้าดูสังเกตโดยรวมนะฮะคำแถลงนโยบายของครม.เศรษฐาหนึ่งนี่นะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นนโยบายพรรคเพื่อไทยทั้งนั้นเลยนะฮะ
อ๋อครับครับนะฮะ
อืม อืมอืมอืม
อย่างเช่นผมอยากจะเห็นไอ้นโยบายเรื่องการกระจายเรื่องการเก็บภาษีหรือว่าคืนภาษีให้ท้องถิ่น ของภูมิใจไทยเนี่ยที่เขาหาเสียงเอาไว้ไม่เห็นนะฮะ
อืม
อืม
หรือกัญชาอาจจะเห็นนะแต่นโยบายอื่นของพรรคร่วมอื่นๆซึ่งโดยหลักแล้ว
อืม อ่า
มันต้องให้เกียรติพรรคร่วมการเอานโยบายหลักๆของพรรคร่วมมาเป็นนโยบายของรัฐบาลด้วย
ครับ
ครับ
อืม
แต่ถ้าดูไปส่วนใหญ่ที่เป็นนโยบายของเพื่อไทยหมดเลย
อ๋อเพื่อไทยหมดเลยนะฮะคือใน
อ๋อครับผม
ใช่ใช่ครับ
ของนโยบายของพรรคร่วมอื่นๆที่เข้าร่วมรัฐบาลตอนนี้ยังไม่ยังไม่ค่อยเห็นใช่ไหมฮะ
เออ
ยังไม่เห็นนะที่ผม
โอ้
ครับ
ผมไม่เห็นกับที่เข้าดูอยู่นะครับ
ใช่เหมือน เออเหมือนที่ทางคุณสิริกัญญาของก้าวไกลไงที่บอกว่าเอ้ยนโยบายเนี่ยที่แถลงกันมาเนี่ยไม่ตรงปก
เออใช่ใช่โดนแบบนั้น
<laughs> ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับคือนี่วิจารณ์ได้คือมันมันคือตอนนี้ที่บอกว่าในโลกออนไลน์นะมันมีหลักฐานชัดเวลาหาเสียงเวลาทำอะไรเอาไว้มันมีหลักฐานแล้วคนก็โตพอที่จะเรียนรู้ทางการเมืองเพื่อเปรียบเทียบพิจารณาว่าตอนพูดหาเสียงณตอนนั้นมีสัญญาอะไรเอาไว้บ้างแล้ววันนี้พอมาทำนโยบายมันน่าจะมีโดยหลักการแต่ปรากฏว่ามันไม่มี
ครับ
พอไม่มีปั๊บแสดงว่าที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องกลยุทธ์การหาเสียงเท่านั้นใช่ไหมพอเป็นอย่างนี้ปั๊บถามว่าถึงแม้ว่าจะเป็นนโยบายที่ผ่านรัฐสภาเนี่ยแต่ความเชื่อมั่นของประชาชนล่ะเขาจะเชื่อไหม
อืม
อืม
ครับผม
ว่าจะทำได้จริงหรือไม่บวกกับนะบรรทัดฐานที่มันมีอยู่แล้วโดยการไม่ต้องทำอะครับ
อืม
ไม่ต้องทำก็ได้พอ
ครับครับ
อ่า
ครับ
ถึงที่สุดเพราะกกตก็คงไม่มีน้ำยาที่จะมาทำอะไรได้
อ๋อ
อืมนะฮะ
ครับผมอ่ะสุดท้ายวกวกเข้าเรื่องประเด็นของพรรคประชาธิปัตย์หน่อยฮะเอ่อ
อาจารย์
ครับ
ผลเลือกตั้งซ่อมสสระยองเขตสามเนี่ยพอออกมาแบบนี้เนี่ยมันชี้ชัดว่าประชาธิปัตย์นี่จบแล้วหรือเปล่าครับอาจารย์
คือจริงๆระยองเนี่ยถ้าภูมิหลังที่ผมศึกษามา ฐานเดิมของระยองคือประชาธิปัตย์นะฮะ
อืม
อืม
ครับ
แต่ความพ่ายแพ้เที่ยวนี้มันเป็นการพิสูจน์ซ้ำนะครับว่าประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับมีความถดถอยจริงทั้งในตัวพรรคและในตัวผู้สมัครของพรรคที่อยู่ในเขตจังหวัดระยองซึ่งเป็นผู้สมัครที่มีต้นทุนเหมือนกันนะคุณหมอนะครับพร้อมกับการได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งขันจากตระกูลการเมืองของระยองเนี่ยการพิสูจน์สองครั้งนี้แสดงว่านะฮะประชาธิปัตย์ถดถอยจริงๆ
ครับผม
ถดถอยเพราะว่าการลงพื้นที่เนี่ยประชาธิปัตย์มีความมุ่งมา่มุ่งหวังมากอ่ะคือประชาธิปัตย์ระดมทรัพยากรบุคคลสำคัญสำคัญลงหาเสียงหมดนะคุณชวนก็ดีคุณอภิสิทธิ์ก็ดีคุณสาธิตก็ดีเครือข่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านเครือข่ายอบตเครือข่ายเทศบาล พยายามต่อสู้กับก้าวไกลเต็มที่เพราะคิดว่าก้าวไกลนั้นนะการรวมกันแบบนี้จะสู้ก้าวไกลได้แต่การเลือกตั้งที่ทำให้ ก้าวไกลชนะเกินกว่าครั้งที่แล้วแล้วก็ชนะนะครับคุณหมอมาหมื่นกว่าเนี่ย
ครับ
เนี่ยผมคิดว่าประชาธิปัตย์ถึง ถึงเวลาต้องพิจารณาทบทวนกันใหญ่ว่าขนาดว่าทำทุกอย่างแล้วยังไม่สามารถที่จะชนะการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้ได้ครับ
ครับผม
อืมนะฮะคุณสาธิตปิตุเตชะก็ยังออกมายอมรับเหมือนกันเนาะอาจารย์เห็นเมื่อตอนเที่ยงมีข่าวของช่องเก้าเหมือนกันใช่ไหมฮะเรื่องนี้ก็ยอมเลยนะ
ใช่ อืม <laughs> มอบเลย
นะฮะ
เจออย่างนี้เข้าไปครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ครับยินดีครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่าคุณ